สายน้ำน่าน คือสายเลือดที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในจังหวัดพิษณุโลกมาอย่างยาวนาน เป็นทั้งเส้นทางคมนาคม แหล่งอาหาร และที่สำคัญคือเวทีแห่งประเพณีที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น การแข่งขันเรือยาวมิใช่เพียงกีฬา แต่คือจิตวิญญาณแห่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชุมชน แสดงออกถึงความเข้มแข็ง ความพร้อมเพรียงและความสามัคคีที่ชาวไทยให้ความสำคัญมาแต่ครั้งบรรพกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดพิษณุโลก การแข่งขันเรือยาวได้ถูกยกขึ้นเป็นงานประเพณีสำคัญประจำปี ดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศให้มารวมตัวกัน เพื่อร่วมสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมนี้ และด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ การแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดพิษณุโลก ได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติ ยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และคุณค่าให้กับประเพณีนี้ ในปัจจุบัน การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดพิษณุโลก ยังคงความยิ่งใหญ่และเร้าใจ เสียงกองเชียร์ที่กึกก้อง เสียงเห่เรือที่ปลุกขวัญกำลังใจ ทุกจังหวะฝีพายสะท้อนถึงความมุ่งมั่น ความแข็งแกร่งและหัวใจที่เปี่ยมด้วยนักสู้ การแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน มิได้เป็นเพียงการแข่งขันกีฬา แต่คือการธำรงรักษาเอกลักษณ์และมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทย ให้คงอยู่คู่สายน้ำน่านและจังหวัดพิษณุโลกตราบนานเท่านาน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสืบสานตำนาน และสัมผัสความตื่นเต้นของการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดพิษณุโลก แล้วพบกัน ณ สายน้ำน่าน
ถ้าอย่างนี้ก็ค่อยๆพาให้ลอยหน้าลอยตามปล่อยให้เรือค่อยๆไหล ไหล ไหลเข้า เส้นชัย